สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ชาวเน็ตชี้เป้า เวียร์พาสาวผมสั้นไปภูเก็ต ดีกรีไม่ธรรมดา แถมสนิทเบลล่า ชาวเน็ตชี้เป้า สาวผมสั้นที่เวียร์ ศุกลวัฒน์ควงไปภูเก็ต ดีกรีไม่ธรรมดา แถมยังสนิทกับเบลล่า แค่ไปทริปแสง ดูแสงเหนือด้วยกัน มีเรื่องมาให้ชาวเน็ตได้เผือกกันอีกแล้ว หลังเพจเจ๊มอย108ออกมาเล่าเรื่องของพระเอกหนุ่ม move on ไวที่เพิ่งเลิกกับนางเอกสาว ว่าเห็นไปภูเก็ตกับสาวผมสั้น โดยทางเพจเจ๊มอย108ระบุว่า วันนี้อยู่ๆน้ำตาก็จะไหล ผัวไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้น คนนั้นคือใคร อ๋อ คนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี่เองสินะ ผัว move on ไวไม่ผิด แต่เราเองยังทำใจไม่ได้ งื้อ คนนี้คนเดียวกับคนที่ผัวพาไปดูที่ดูทาง ตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆ ชะโอเค สวยอยู่ หนูยอมให้ก็ได้ งานนี้ชาวเน็ตหลายคนต่างโยงไปที่คู่เวียร์ ศุกลวัฒน์กับนางเอกสาวเบลล่ารานี ที่เพิ่งปิดฉากความรัก 9 ปี กันไปเมื่อไม่นานมานี้ เหลือไว้แค่ความทรงจำดีๆให้กัน นอกจากนี้ ชาวเน็ตยังให้ข้อมูลสาวรายนี้เพิ่มอีกว่า เธอเป็นถึงเจ้าของสวนทุเรียนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แถมยังเคยไปทริปดูแสงเหนือที่มีเบลล่าไปด้วยในตอนนั้น นี้ใช่หรือเปล่า เวลาเท่านั้นที่เป็นเครื่องตัดสิน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ